ทุกคนจะต้องไม่เชื่อแน่ๆ นี่คือ Beyblade สายป้องกันที่เบามากๆ มันคือสายป้องกันอย่างนั้นเหรอ ทำไมมันถึงเป็นสายป้องกัน ถ้าอยากรู้ลองเคาะหน้าจอ สอง ทีแล้วกดติดตาม นี่คือ Wyvern Gale ที่มากับกล่อง UX-07 Phoenix Ladder Deck Set มังกรแห่งเถ้าถ่านที่มาพร้อมกับสี gray หรือสีเทา ที่ต้องบอกว่าดูดุดูโหดเหมือนเถ้าธุลี แต่ความลับมันอยู่ตรงที่ตัว blade blade จะมีใบมีดอยู่ทั้งหมด สี่ อัน และตัวยึด blade ที่เป็นเหมือนกรงเล็บของมังกร คอยเกี่ยวชิปไว้สวยงามมากๆ แต่ความลับมันอยู่ตรงนี้ ถ้าทุกคนลองสังเกตรูนี้ดีๆ จะเห็นว่าตัว blade มีการเจาะรูหมดทุกใบมีดเพื่อเพิ่มการไหลผ่านของอากาศทำให้เกิด Air Flow ช่วยเพิ่มการหมุน และแม้ตัวนี้จะน้ำหนักเบา แต่ก็สามารถทำให้อากาศช่วยกดตัวเองลงบนสนามได้ บริเวณด้านหลังจะเป็นสีดำทึบใสแบบนี้สวยงามและโหดมากๆ มาพร้อมกับ ratchet สองหกศูนย์ สีเทาดำแบบนี้ สวยงามมากๆ ที่มี สองหกศูนย์ แบบนี้ก็ช่วยกระจายแรงจากศูนย์ทำให้หมุนได้นานมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับ bit spike หรือ bit S ที่จะช่วยยึดพื้นที่ area กลางสนามให้กับคุณ เมื่อประกอบเข้าด้วยกันเป็นสายป้องกันที่ตัวเตี้ยและเล็กมาก จริงๆ แล้วก็ถ้าสามารถมุดเข้าไปใน ซี เอ็กซ์ ได้ ก็สามารถตีให้ศัตรู burst ได้ง่ายๆ เช่นกัน และนี่คือ Wyvern Gale สองหกศูนย์ เอส ใครที่ยังไม่มีต้องซื้อจาก deck set นี้เท่านั้น มีโค้ดส่วนลดเยอะมากกดที่ตะกร้าได้เลย